Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ คุณเมถุน EP ที่ 11 นะคะ 1 มีนาถึง 15 มีนานะ คุณเมถุน 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะคะ วันนี้แม่มดซาร่าแห่งท่าฉลงจะมาเปิดพลังงานความรักของคุณเมถุนที่มี relationship อยู่ว่า พลังงานของคุณในลูปมีนานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ มาสิ ขอทราบพลังงานความรักของคุณเมถุนที่มี relationship อยู่นะเจ้าค่ะ จักรวาลนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างคุณเมถุนนะ โอเค ใบแรกตัวตนของคุณได้7เหรียญ มือกุมเหม่ง ดูเครียดนิดนึงนะคะ คุณเมถุน ในความสัมพันธ์นะ เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์คุณเมถุนเอ่ย ทำไมดูกุมเหม่งเยี่ยงนั้นเจ้าคะ Ten of Pentacles เรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องสามี เรื่องภรรยา เรื่องคนที่คิดว่าจะ in relation แบบจริงจังนะ ขยายต่อ อยากรู้ อยากรู้อยากเห็นเจ้าค่ะ Oops Page of Wands น่าจะเป็นคนที่แบบ โอเค ถ้าไม่ใช่เรื่องลูกก็เป็นเรื่องของคนที่ คุณเดียวด้วยแล้วมีความเป็นเด็ก แล้วก็มันเลยทำให้คุณปวดหัวนะคะ Hermit ค่อนข้างเหมือนคล้ายๆกับ แอบเครียดหรือเปล่า แอบคิดมากอยู่คนเดียวไหมคุณเมถุนฮะ อีกสักใบ Five of Pentacles คุณสองคนมีปัญหาปากเสียงนะ ใน relation ปากเสียงเรื่องอะไร ขออีกสองใบ Ace of Cups หนึ่งถ้วย ขออีกใบหนึ่งเพื่อความกระจ่างสว่างจิต Wheels of Fortune คนแบกดูเจ้าเล่ห์พี่ก้น ต้องมีใครบางคน ทำอะไร ไม่ดีไม่งามแน่นอน The Fool อาจจะเป็นพลังงานที่ มันเหมือนกับว่ามองไม่เห็นอนาคตนะคะ กับคนคนนี้ด้วยความเป็นเด็กของเขา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน นิสัยส่วนตัวความรับผิดชอบของเขา ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยมีปัญหาปากเสียงกันนะ ในคุณเมถุนที่มี relation อยู่ตอนนี้นะคะ เอาล่ะ แม่มดขอเช็คพลังงาน คุณเมถุน จักรวาลบอกหน่อยคุณเมถุนควรทำไงต่อดี ดูปวดหัวจุง หกเหรียญ คือมันเหมือนกับว่าคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วทะเลาะกันแล้ว อะไรก็ตามแต่ว่ามันเหมือนเดิม แล้วดูคุณเมถุนดูจะเหมือนกับ ไม่ค่อยเชื่อในเขา คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะคุณเมถุนลองสังเกตดูแล้วกัน Two of Arrows พลังงานเขาดูเข้าหาคุณนะ เขาดูง้อคุณเขาดูแบบ รู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นคนผิด รู้สึกตัวว่าตัวเองไม่ดีพอ รู้สึกตัวว่า สัญญาอะไรไว้แล้วไม่สามารถทำตามสัญญาได้ ขออีกใบหนึ่งค่ะจักรวาล Seven of Coins มันไม่มีคนหนึ่งเป็นเด็กอะไม่โตสักทีอะนะคะ อ่ะประการแรกถ้าในคุณเมถุนที่แต่งงานแล้ว แน่นอนว่า มันมีคนหนึ่ง ไปมีใคร มีคนหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งไปมีใคร แล้วคุณสองคนอาจจะมีปัญหากันเรื่องของ ทรัพย์สิน เรื่องของลูก ที่ไม่ลงตัว อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือคุณเมถุนที่มี relation อยู่แล้ว คุณอยากลงเอยลงตัวกับเรื่องความรักของคุณแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งดูไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมใน ด้าน หลาย ๆ ด้านต้องพูดอย่างนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ attitude ของเขา ทัศนคติ การ ให้ความสำคัญกับ relation ที่เขาอาจจะแบบไม่รับผิดชอบ ทั้งใจคุณเมถุนเอง และทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานของเขา มันทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดนะคะ มันไม่มีทิศทางอะใน relation ของคุณนะคะ ในคุณเมถุนบางคน โอเค ถามจักรวาลจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมถุนที่มี relation อยู่นะ chemistry ใบแรก ขออีกสองใบ ใบที่สอง very soon คือเขาเข้าหาคุณอย่างที่บอกอะ คุณสองคนยังไงก็น่าจะยังไปกันได้อยู่ Pay attention to your red flags ความหมายคือแม่มดว่าคุณใจเย็นๆดีกว่านะเรื่องนี้นะคะในคุณเมถุนที่มี relationship อยู่น่าจะเป็นไปได้ว่า คุณลองให้โอกาสเขานะเพราะว่า มันหนึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาอาจจะทำผิดอันที่สองก็คือว่า มันต้องมีการคุยเจรจามีการตักเตือนกันนะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณสองคนยังมีพื้นฐานของความรัก กันและกันนะคะ คุณสองคนมีความเข้ากันได้ อย่างดีแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะติดนิสัยของความเป็นเด็กของเขาความไม่มีความรับผิดชอบของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งบางทีเวลามันก็สามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้นะ และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งได้เนี่ย สิ่งที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดเลยคือการ เข้าหาทางธรรมนะคะการปฏิบัติธรรมทำให้ มหาโจรเป็นพระอรหันต์ได้อย่างเช่นองคุลิมาลเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ใครคนหนึ่งนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ ชวนกันนั่งสมาธิแผ่เมตตารักษาศีลนะจ๊ะ เอาล่ะเรามาเช็คพลังงานกับครูบาอาจารย์ดีกว่า โอเค คุณอาจจะไปจับโกหกได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดกับคุณได้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปจับได้ว่าเขาอาจจะแอบไปบริหารเสน่ห์นะคะโดยที่ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาติด และไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเช่นเรื่องของเงินที่ผูกพันภาวะทรัพย์สินที่ผูกพันลูกที่ผูกพันอะไรก็ตามแต่มันทำให้ เช่นในคู่ที่แต่งงานแล้วมันทำให้เหมือนกับหาบทสรุปหาบทลงตัวยากนะคะในคุณเมถุนบางคนที่อาจจะมี ขาใดขาหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นนะ และก็ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ใจเย็นๆแล้วกันนะคุณเมถุนเพราะว่าอย่างที่แม่มดบอกอะว่า บางทีอะคนที่มีอารมณ์ของความเป็นเด็กอะ วันนี้รักพรุ่งนี้เขาก็ไม่รักแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็น เด็กของเขาก็จะเปลี่ยนใจได้และกลับมาเพื่อเจรจาอะไรบางอย่างในคุณเมถุนบางคนนะคะ คุณสองคนยังรักกันนะ และเขายังง้อคุณอยู่นะคะนี่คือเหตุผลข้อหนึ่งที่คุณยังถือไพ่เหนือนะคะ พลังงานที่แม่มดพูดมาอาจจะเป็นคุณเมถุนที่ไปกระทำกับคนอื่นก็ได้ นะคะนี่คือคุณเมถุนในลูป EP 11 นี้สำหรับคุณเมถุนที่มี relationship ทีนี้เรามาดูคุณเมถุนที่เป็นโสดกันดีกว่า เอาล่ะคุณเมถุนที่เป็นโสดจ๋า จักรวาลมีอะไรอยากบอกเรื่องคุณเมถุนที่เป็นโสด ขอเช็คพลังงานคุณเมถุนที่เป็นโสดหน่อยค่ะ ใบแรก <laughs> แม่มดหยิบมา2ใบติดกันแต่ว่าพลังงานเหมือนกันนะ2เหรียญกับ Temperance คุณกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอะไรบางอย่างแหละคุณเมถุนที่เป็นโสด ขอขยายอีก3ใบว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณเมถุนที่เป็นโสด หรือว่ามีคนเข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณต้องตัดสินใจอะไร8ไม้เท้า8ไม้เท้า โอเค next เกิดอะไรขึ้นหรือจ๊ะ มีการติดต่อมาของใครบางคนเหรอ หรือมีการบล็อก10ดาบ โอกาสพลังงานของการบล็อกน่าจะมีเยอะกว่า แต่ว่าการติดต่อกลับมาของใครบางคนหรือการมีการติดต่อของใครบางคน The Lovers คนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ มีใครบางคนหรือคุณอาจจะรู้ว่าเขามีแฟนหรือเขาอาจจะอะไรบางอย่างนะคะ ขออีก2ใบ10ไม้เท้า น่าจะเป็นคนที่คุณจะต้องร่วมงานกับเขา เจอกันเพราะงานเจอกันเพราะการเรียนนะคะ รักในวัยเรียนนะ อาจจะวุ่นวายนิดหน่อย คือ ด้วยความเป็นตัวตนของเขาอาจจะทำให้คุณตัดสินใจว่า มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยนะคุณเมถุนที่เป็นโสดอยู่นะจ๊ะคือคุณไม่อยากกลับไปเหนื่อยเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาโอเคอีกใบหนึ่ง Three of Coins 3เหรียญ The Lovers เจอคนเจ้าชู้แน่นอนคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้ไง นี่คือพลังงานของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เช็คต่อ ควรจัดการยังไงกับพ่อตัวดีแม่ตัวดีคนนี้ดีนะ เจ้าชู้ก็อย่าเล่นเลยดีกว่าเจ้าชู้ที่เลิกไม่ได้นะเป็นอาการทางจิต คนที่มาดูกับแม่มดเป็น private จะรู้ดีว่าแม่มดไม่เคยวิเคราะห์พลาดเลย เพราะว่าในพันคู่ เป็นอย่างนั้นหมด รูปแบบของคนเป็นแพทเทิร์นนะพฤติกรรมของคนก็เหมือนกันการทำงานของจิตคนก็เหมือนกันนะคะไม่เว้นสัญชาติเชื้อชาติการทำงานของจิตเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะ เอาล่ะ9เหรียญ Nine of Coins ใบแรกจักรวาลอย่าบอกว่าคุณดูมีความสุขวันที่คุณเป็นโสดแต่พอมีใครบางคนเข้ามาคุณก็ดูเครียดทันทีเลยอะเนี่ยนะ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ รู้ทั้งรู้ว่าเขาแบบเนาะ มีคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย Princess of Steps คุณกำลังสนุกกับงานสนุกกับการสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง สนุกกับการเรียน สนุกกับการทำงาน สนุกกับ passion ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะทำให้คุณเมถุนแบบ พอมันเรื่องนี้มันรุ่งอะเรื่องความรักจะร่วงนิดนึงไง งานเงินความรักเนอะมันไม่ค่อยมีใครได้ในสามเหลี่ยมเนี้ยไม่ค่อยมีใครได้ทุกด้านหายาก Nine of Arrows คุณเครียดเพราะคนคนนี้ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ถ้าเครียดมากนะก็ถอยออกมานะแม่มดว่านะคะ ถอยออกมาแล้วมันจะเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นเนาะ เพราะยังไงเนี่ย สถานการณ์นี้คุณก็ยังโสดอยู่ดี เพราะมันไม่มีวันจะชัดเจนได้เลยมันสามคนอะ จักรวาลอยากบอกอะไรคุณเมถุนจ๊ะ ขอทราบพลังงานในช่วงลูปมีนานี้ด้วยค่ะ Heart to Heart Conversation จริงๆแล้วโอเคนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ คุณควรจะเคลียร์ไปเลยนะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะคะ จะเอายังไงก็ว่ามาหรือคุณจะเอายังไงคุณบอกเขาไปเลยดีกว่า เพราะว่า คุณดูเครียดจริงๆ แล้วมันทำให้คุณแบบ รบกวนจิตใจนะคะ Past life relationship ไม่ว่าจะ past life หรือจะเป็นคนเก่าที่ติดต่อกลับมาหรืออะไรก็ตามแต่นะ มันเลยทำให้คุณเครียดไง เขาอาจจะเป็นคนที่เคยเกี่ยวข้องกับคุณมาในอดีตชาติแต่คุณเมถุน มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะผูกพันกับเขาโดยโซ Retreat คุณต้องให้เวลาเขานะคะ แล้วก็ให้เวลาตัวเองในการ เคลียร์แล้วก็คุยแล้วก็ ให้เวลา ในการเรียนรู้กันไปอีกสักพักหนึ่ง โดยที่อาจจะยังไม่มีสถานะ เพราะว่า คาปูชิโน่บิงซูลาเต้อะไรก็ว่าไปก่อน เพราะว่าถ้าในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานแม่มดก็แนะนำให้ช้อปปิ้งนะ เพราะว่าก็อยากให้พวกคุณเจอคนที่ดีที่สุดนะคุณเมถุน โอเค เรามาถามพลังงานของครูบาอาจารย์กันดีกว่า ในไพ่แม่มดSARAHนะคะ ไพ่สำรับที่สามารถเปิด ลิขิตสวรรค์ลิขิตฟ้าได้ เวลาที่มาดูส่วนตัวกับแม่มดจะขมังเวทสุดๆ จนแบบหลายๆคนเซอร์ไพรส์ก็ลองไปอ่านดูใน รีวิวนะคะ ในเพจแม่มดSARAHดูนะ ถามครูบาอาจารย์ว่าคุณเมถุนควรทำยังไงดี คุณเจอรักสามเศร้าอะนะคุณเมถุนที่เป็นโสดแล้วมันก็เลยทำให้คุณยังต้องโสดอยู่และไม่สามารถที่จะจริงจังกับเขาได้นะคะแล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้แต่ดูพลังงานคุณเมถุนน่าจะตัดสินใจแล้วล่ะว่า อาจจะเลิกคุยอาจจะเลิกคุยอาจจะบล็อกอาจจะเทอาจจะหักดิบเพราะว่าดูเขาแบบไม่ชัดเจนแล้ว โอเคคุณกับเขามันอาจจะเป็นเรื่องของ past life relationship นะแต่เพียงแต่ว่าที่แน่นอนก็คือมีพลังงานของเป็นพลังงานของคนเก่าๆกลับมาก็ได้แต่พอกลับมาแล้วอาจจะมีการเคลียร์อาจจะมีการคุยกันว่าคุณไม่อยากกลับไปอีกแล้วคุณไม่อยากไปเจอสถานการณ์อย่างนั้นอีกแล้วหรือเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขา มีคนของเขาอยู่แล้วคุณก็คุยกันแล้วก็ดูเหมือนกับว่า ให้เวลาเป็นเครื่อง แก้ปัญหานะคะ เวลาคงทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในคุณเมถุนที่เป็นโสดอยู่ตอนนี้นะจ๊ะอาจจะช่วยหาคำตอบได้แต่ในบางคนน่าจะมีการบล็อกมีการเทมีการหักดิบเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าไม่อยากกลับไปเจ็บปวดเหมือนเก่า ถ้าในกรณีที่เป็นคนเก่าๆกลับมานะคะนี่คือพลังงานของคุณเมถุนในลูปของ มีนานี้นะยังไงก็ตามแต่นะแม่มดSARAHแห่งท่าฉลง ก็ขอ ปาดเป่าความทุกข์ความโศกของคุณเมถุนนะคะแล้วก็เรียกคู่บุญคู่บารมีมาให้คุณเมถุนก็แล้วกันเนอะ คุณเมถุนพลังงานที่แม่มดพูดมาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเมถุนเป็นคนไปกระทำกับผู้อื่นก็ได้คุณเมถุนที่มีความรักดีๆอยู่แล้วอย่าลืมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะจ๊ะขอบคุณสำหรับการกด subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณสำหรับไลค์แล้วก็แชร์ในเพจแม่มดSARAHขอบคุณสำหรับการกดติดตามในเพจแม่มดSARAHแง่คิดดีๆเรื่อง relation เยอะมากลองไปดูนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะสำหรับรีวิวดีๆ ที่แสนขมังเวทที่ชื่นชมแม่มดมาในเพจนะคะ ยังไงเราเจอกันที่ EP 11.1 ในช่วงลูปมีนานี้นะคุณเมถุน บ๊ายบาย